สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ในช่อง IM ON TIME นะครับผมแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่น PES สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะผมกับ ไอ ดี ใหม่ของผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ พร้อมแล้วเราไปดูกันเลย ก็หลังจากที่หายไปกันนานนะครับ ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือโฉมหน้า PES สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม <coughs> นี่ครับ อ้าว มีนักเตะ โอ้โห สัญญาหมด จัดไปครับผม อะไร suspend caution อะไร นี่ไงเอา เออ เสียฟรีเลย <laughs> ก็เริ่มใหม่ ไอ ดี ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ เราก็ซื้อ renew ไปก่อนไป จังหวะนี้
เอาเอาเอา เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวแป้งแป้งเดี๋ยวก็เดี๋ยวแป้ง กินตัดต่อเหรอ
ครับผมก็ตอนนี้นะครับ น้องมันก็แหกปากเลยนะครับ
แป้งแป้งเดี๋ยวก็เดี๋ยวแป้ง
บอกให้เงียบก็ไม่เงียบ
ตัวอะไร
เนี่ยเมสซี่กลับมาได้ละ เอาคนนี้ลงไปก่อนไป เออ ทีม drop ลงเลยว่ะ ทีม drop ลงมาเยอะ เซโซโต เบเบโต้นะ เอาไปก่อนไป มาดีหลุยส์ซอเรสพี่แกโดนอะไรมาไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ทีมผมยังไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ มาดู achievement ก่อน เรียบร้อย มา วันนี้เรามาเล่นแคมเปญกัน จัดไป อ้าว เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ของผมจะเล่นเป็นแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผมก็จะเป็นโกครับ ก็จะเป็นไวสมิธนะครับผม เป็นโกของ รู้สึกจะเป็นทีมอะไรนะ เชฟฟิลด์หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ ผมว่าน่าจะไม่ผิดมั้งนะครับ เชฟฟิลด์หรืออะไรอะ เออจำไม่ได้ครับ อันนี้เชเลนี่ครับผม ผมได้เป็นแบ็กซ้ายครับ เพราะว่าดูสิครับ ให้มาโนลัสมันเล่นก็ไม่ได้ครับ มาโนลัส ก็เลยต้องจับมาเล่นปีกเลยนะครับสำหรับ เชเลนี่นะครับ มาแล้วครับผมปิเก้นะครับผมก็จะเป็นยิมิเนส แล้วก็จะเป็น เกทรูดิดาเออนะครับผม ชื่ออ่านอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับผมจะเป็นซาอุลนะครับ จะเป็นคาร์ลอสโซเลอร์ ปอบ็อกบา บรูโน่นะครับ แล้วก็เป็นบาติสตูต้า แล้วก็เป็นเมสซี่นะครับ จัดไป เอ้ย ลืมดูทีมแมนยูโถ่เอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็รู้ นี่ครับ Soccer Stadium เนี่ย อย่างชอบเลย เอาแล้วครับผมเกมเริ่มแล้วครับผมตอนนี้นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับผม มา มาที่กับลินเดลอฟ เชสเกเลนี่ครับผม มาต่อสกัดได้ไหม โอเค เรามาดูกัน แรชฟอร์ดครับ ต่อมาที่โรเบอร์สันครับ โรเบอร์สันเปิดมาลูกนี้ โอเค กันไม่ได้ครับ ชิลนี่ครับ ส่งมาที่ซาอูครับ ก็คือเนี่ยที่ผม เอาเสียงมาอัดอีกรอบนึงเนี่ยเพราะว่าเสียงในเกมดังมากเลยผมต้องอัดใหม่ครับ ก็ เลยเอามาอัดซ้ำนะครับผม โอเคครับ ผมฟาวครับผม ก็คือแบบโคตรเสียดายนะครับ ก็คือตอนที่ผมพากย์ในเกมมันก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าพอมาอัดใหม่นี่ก็คือแบบ แหมเสียงคือแบบโคตรดังเลยครับ เสียงในเกมแบบ แบบเสียงคนเชียร์เฮ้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  ครับเชเลนสกี้ครับ บ็อกบาสกัดไปได้ครับ มาดูเมสซี่กันครับ เมสซี่ เมสซี่ยังไง เมสซี่จะปีกขึ้นมา โดนลินเดเลฟกักไปได้ครับ อ้าว เตะเพื่อนตัวเองครับ มาครับ โรเบอร์สันครับ ครึ่งแรกผมก็ไม่เท่าไหร่นะครับผม ผมก็แค่กด pressure อย่างนั้นแหละ ไม่ใช่เก่งอะไรมากนะ ปล่อยให้เขาครองบอลไปก่อน มาครับ ต่อบอลยาวมาที่รัชฟอร์ดครับ รัชฟอร์ด รัชฟอร์ดโดน เรียบร้อยครับ ลูกนี้เป็น corner ของแมนยูนะครับ โรนัลโดครับ เก มาครับ บรูโน่ บรูโน่ยาวมาให้กับเมสซี่ เมสซี่ รอดมาคนเดียวแล้วครับ มีอยู่สามคน โอ้โห โดนปูโยสกัดไว้ครับ โรเบโตครับ แหม่บุกไม่ได้ แรชฟอร์ดครับ อีกรอบหนึ่ง เมสซี่ เมสซี่ยังไง เมสซี่จ่ายให้เพื่อน เบติสตูต้า โอ้โห ซาอุลครับ ซาอุล คาร์ลอสโซเลอร์ครับ มาในปอกปาครับ ซาอุครับ เชลนี่ เชลนี่หาช่องเปิดมาจังหวะนี้บรูโน่วอลเล่อื้อหือติดเซฟเดเคอาร์ครับ ดูครับ ลูกเปิดลูกนี้ ลูกเปิดโดยเชลนี่และเท้าขวาของเขาครับ นี่ แหม่บรูโน่ ก็ เด เค อาร์ super save ไปครับ มาลูกเปิดของคาร์ลโซเลอร์ครับ มีบาติสตุต้าโอ้โหวอลเล่ไม่โดนครับ ไม่ไกลเคียงนะครับมาแล้วครับแรชฟอร์ด แรชฟอร์ด เลี้ยงขึ้นหน้าไป ลินเดเลฟครับ มาที่ เด เค อาร์ บาติสตุต้าครับ มาที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ มาครับปอกบา ปอกบายิงลูกนี้เรียบร้อยครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์โดย Imprex United เอ้ยบาเยิร์นยูไนเต็ด นี่ครับปอกบา โอ้โห เดี๋ยวเราต้องดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมว่าเป็นยังไงครับสำหรับปอกบาครับยิงลูกนี้ครับ นี่ครับเปิดมาโดยบรูโน่เอา <laughs> ผมกดข้ามไปก่อนไม่เป็นไร ก็คือบรูโน่บรูโน่เขาเปิดมานะครับผมก็หลังจากนั้นก็ปอกบาก็ลอยอยู่ข้างหน้าแล้วมันติดฉลับกองหลัง แล้วก็เลย เออสกัดบอลกลับคืนไม่ได้แล้วก็ปอกบาก็เลยหาช่องแล้วก็ยิงเลยครับ จบไปแล้วครับผมสำหรับครึ่งแรกนะครับผม นี่ดูครับการครองบอลของเขาดีกว่าของเราเยอะนะครับของเราแค่สามสิบห้าเองดูครับ แหม เดี๋ยวเรามาดูทีมเขากันก่อนครับเรามีใครบ้างนะครับผม มาครับเรามาดูกันครับว่ามีใครบ้างครับผมก็จะมีโกเป็น เด เค อาร์ นะครับอย่างที่ทุกคนรู้นะครับก็จะมีเป็นกองหลังห้ากันทุกคนนะครับ เป็นแผน ห้า สอง สาม Offensive นะครับก็จะเป็น แบ็กซ้ายเป็นโรเบิร์ตสันนะครับผมกองหลังก็เป็นเซนเตอร์แบ็กก็จะเป็น เอ่อลินเดเลิฟนะครับผมแล้วก็จะเป็น ปูโย ลามอสและก็เซโกโรเบโตนะครับ กองกลางก็จะเป็น เจสอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็มีเป็น รัชฟอร์ดบรูโน่เดนิเอลเจมส์แล้วก็ ไวนาดุมนะครับ ซีเชสกี้อะไรสักอย่างนะครับแล้วก็เขาเปลี่ยนตัวนะครับเป็นแดเนียลเจมส์ เอาออกแล้วก็เป็นการเบลลงมานะครับ มาดูเกมครึ่งหลังกันครับ ซาอุนะครับส่งมาให้กับบาติสตูต้านะครับ ย้อนกลับไปได้ มาที่บรูโน่นะครับ ส่งมาให้กับซาอุนะครับ บาติสตูต้าลองยิงลูกนี้ไม่ ติดเซฟได้ครับ ดูครับ ลูกส่งลูกนี้ โอ้โห ถึงตัว ดี เค อาร์ พอดีครับ มาครับ คาร์ลอสโซโล่ครับ เปิดมาลูกนี้ ไม่ได้ครับ ย้อนย้อนกลับมาก่อน ชิลนี่ บรูโน่ครับ บรูโน่ยิง โอ้โห เซฟได้แก่ครับ ไม่เหนียวจริงๆ มาแรชฟอร์ดโดนลุมสองคนครับ มาแล้วครับเกิดจุดได้มาแล้วครับ มาให้กับบาติสตูต้า โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ อ้าว ยังไง เป็น own goal ครับผม เซโกโรเบโตครับ แม่ ทำเข้าประตูตัวเองครับ โอ้โห เซ็งเลย <laughs> นี่ครับ ดูลูกเปิดครับ อืม score from volley <laughs> มาครับโรเบโตครับ คาราเบล วานาดุม อืม บาติสตูต้าครับ อะไรนี้มาแล้วครับ speed ขึ้นมาจังหวะนี้คนเดียว อ้าว หลุดได้ จังหวะนี้ ปุโย เดเคอาร์ครับ ก็นี่ก็จะเป็น ไอ ดี ใหม่อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ กองหลังก็แบบ โอเคกว่า ไอ ดี ไอ ดี เก่านะครับ ไอ ดี เก่าของผมนี่แบบกองหน้าคือแบบโคตรโหดเลยครับ แล้วก็กองหลังก็แบบไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็พอใช้ได้อยู่นะกองหลังอะพอใช้งานได้อยู่แต่ว่าก็ อย่างที่เห็นเห็นครับผมรู้สึกว่ากองหลังอันนี้ดีกว่าเยอะ ครับโรเบร์ตสันทุ่มยาวมา ปอกบา ยิเมเนสครับ คาร์ลโซเรอร์ เขาเรียกว่าติสแล้วกันนะครับไอกองหน้าบราซิล legend นะครับ มาที่เมสซี่ครับ เมสซี่เมสซี่เปิดมาให้กับซาอุล ส่งมาให้กับ ติสบรูโน่ยิงลูกนี้แหมดีเคอาร์นี่สุดยอดจริงๆครับ เชลลินี่ครับ มาครับปอกปา ยังไงไม่ได้ครับย้อนกลับมาให้เพื่อนก่อนบรูโน่ครับ อ่าโดนตัดบอลไม่ได้กาเลเบลกาเลเบล หลบมาได้มาให้กับโรนัลโดโรนัลโดอ้าวติดบล็อกไป มาที่ป็อกบาครับแล้วก็เมสซี่บรูโน่ครับแล้วก็เป็นติสนะครับ มาย้อนมาที่บากาเลเบลนะครับ อ่า ลูกทุ่มครับ มาครับยังไงครับเมสซี่ บาติสตูตาแล้วครับผมเนี่ย โคตรกองหน้า บราซิล ครับ ใช่เหรอเขาเป็นคนบราซิลเหรอ ไม่อะไรใช่เหรอเอาเรียบร้อยครับโดนใบเหลืองเลยครับ โอ้โหวิกเตอร์ลินเดเลิฟครับ อืม เขาเป็นคนอาร์เจนตินาครับแหม ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นคนบราซิลใส่เสื้อสีเหลืองไง เราก็งง เออสีฟ้านี่หว่า เฮ้ยช่างมันเถอะมาครับ กาเดเบลบรูโน่ครับ ย้อนกลับมาที่ปอกปาได้ครับ คาร์ลโซเลอร์ครับโรนัลโดเบล โรนัลโดมาทดเวลาจะจบแล้วครับผมแล้วก็เป็นชัยชนะของบาเยิร์นยูไนเต็ด นี่ครับโอ้โหก็ดูดีขึ้นมาหน่อยครับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ <laughs> ก็ เกมวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับ วันนี้ครับลาไปก่อนสวัสดีครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม เออจะพูดจะพูดหวนกันทำไมเนี่ย <laughs> เออ งั้นเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับไปจริงๆแล้วสวัสดีครับ